สี่ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด สวัสดีครับ วันนี้ลุงกับคณะญาติธรรม ซึ่งเป็นเจ้าภาพไทยทาน ได้ชวนกันนะครับ ออกเดินทางจากนนทบุรีขึ้นไปเชียงเชียงดาวอำเภอเชียงดาวนะครับ เอ่ออันนี้เป็นการเดินทางมาถึง เอ่ออำเภอบ้านตากนะครับ บ้านตาก ก็อยู่ระหว่างอำเภอเมืองจังหวัดตากกับอำเภอเถินเหลืออีกประมาณห้าสิบกิโลจะถึงอำเภอเถิน ออกเดินทางมาตั้งแต่เช้านะครับ ประมาณแปดโมงครึ่งด้วยรถคันเล็กๆเนี่ยตรงฟงเจ็ดที่นั่ง อัดสัมภาระเต็มเพียบ มีผู้โดยสารมาสี่ท่านตลอดตลอดมาถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง เพราะรถก็เก่า คนขับรถก็แก่ นั่นสหายเพื่อนลุงนะนะนะครับ แก่ๆทั้งนั้นนะนะครับ ก็จะถึงกะว่าจะถึงอ่าแม่แตงค่ำๆเนี่ยนะครับ แต่ถ้าถึงก่อนค่ำก็จะเลยไปค้างคืนที่เชียงดาวอำเภอเชียงดาวแล้วแต่นะ โอกาสจะอำนวย เดี๋ยวเย็นๆจะมาอัปเดตให้ใหม่ วันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ นานๆจะได้ออกมายืดเส้นยืดสาย เอ่อขับรถทางไกลแล้วก็ไปเพื่อการกุศลนาทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ